ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ดิฉันนะคะ นางประดับพรพันพัว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบ ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ขนมทองม้วน บ้านสามเกลียวนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบหก หมู่ สิบ ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เริ่มแรกนะคะของวิสาหกิจชุมชน ขนมทองม้วนนะคะ บ้านสามเกลียวได้เริ่มก่อตั้งก็ได้งบประมาณนะคะ เริ่มแรกเลย งบประมาณมาจากช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของทางรัฐบาลที่ให้ เกษตรกรนะคะที่ช่วงจากการทำทำอาชีพทำนาทำสวนทำไร่นะคะ มาร่วมกลุ่มกันเพื่อหารายได้ ทีนี้เราก็มาปรึกษากันในกลุ่มนะคะ กับพวกสมาชิกนะคะว่า เอ๊ะ เราจะทำอะไรดีเพื่อให้มันมีอาชีพนะคะ อาชีพเสริมเพื่อจะมีรายได้เข้ามาในครอบครัวนะคะ ก็ พอดีในกลุ่มอ่ะก็มีพี่ที่ อ่าเป็นคนที่ทำขนมขนมไทยเก่ง แล้วพอดีเราก็มาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับว่า เอ๊ะ เราจะทำขนมอะไรดี ที่จะ อ่ามีขายได้เรื่อยๆ แล้วก็เป็นอาชีพที่ยั่งยืน ก็มาตกผลึกกันที่ขนมทองม้วน เพราะว่าสามารถเก็บไว้ได้แบบเอ่อหลายๆวัน เพราะว่ามันจะไม่เสีย เราก็สามารถขายได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราก็เลยตั้งกลุ่ม ทำเขียนงบประมาณขอโครงการอะไรกันขึ้นมา ก็ได้รับการอนุมัติจากทางรัฐบาลนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มพอได้งบประมาณมาแล้ว เราก็เริ่มคิดสูตรทำสูตรปรับสูตรกันมาเรื่อยๆ ก็คนในกลุ่มนะคะ ก็ร่วมไม้ร่วมมือกันทำกันมาตลอดทำมาแล้วก็เกิดรายได้ขึ้นในกลุ่มนะคะ พอที่จะมาเป็นค่ากับข้าวให้กับแม่บ้านชาวบ้านที่ว่างงานหรือแบบไปออกไปรับจ้างไม่ไหวอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ทำมาโดยตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะสำหรับส่วนประกอบนะคะของขนมทองม้วนนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีแป้งนะคะ สาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ อันนี้คือแป้งมันนะคะ แป้งมัน แล้วก็นี้น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลมะพร้าว อันนี้คืองาดำนะคะที่เอาไว้โรยนะคะ อันนี้คือกะทิสดค่ะ กะทิสดนะคะ อันนี้ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะคือเกลือนะคะ ก็สำหรับส่วนส่วนประกอบของขนมทองม้วนก็มีอยู่ แปด อย่างนะคะ ก็เดี๋ยวลำดับต่อไปก็ขอเชิญพี่ไนท์มีสุวรรณนะคะ ที่มาผสมส่วนผสมให้เราดูนะคะ ค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการผสมนะคะ วัตถุดิบเพื่อทำขนมทองม้วนนะคะ ก็ในวันนี้ก็จะมีพี่ไนท์นะคะ เป็นผู้คิดค้นสูตรนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางไนท์มีสุวรรณ จะมาสาธิตการทำขนมทองม้วนนะคะ การผสมแป้งค่ะ
ก็ในลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะนำแป้งนะคะ ก็คือแป้งมันนะคะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์มาเค้าให้เข้ากันก่อนนะคะ เพื่อให้จะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็จะพี่ไนท์ก็จะทำการเค้านะคะ เค้า เค้าแป้ง แป้ง ทีนี้พอแป้งนะคะ เข้า เข้ากันแล้วนะคะ ต่อมาก็คือน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเราก็จะเค้าให้เข้า ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนกันค่ะ เพราะส่วนผสมนี้ อันนี้มัน มันจะเป็นของแห้งนะคะ ก็จะทำให้เข้ากันก่อนนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ นะคะ อ่ะ พี่ไนท์ก็จะทำการนวดนะคะ น้ำตาลมะพร้าวกับแป้งให้เข้ากัน ให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะจะใส่นะคะ พอแป้งกับน้ำตาลเข้ากันดีแล้ว เราก็จะค่อยๆเทน้ำกะทินะคะ
ค่อยๆค่อยๆ
ลงไปทีทีละนิดหน่อยก่อนนะคะ ค่อยๆค่อยๆเคล้ากันไปให้เรื่อยๆ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วก็เติมด้วยไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ ทีนี้พอเป็นแป้งกับน้ำตาลเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็พี่ก็พี่ไนท์ก็จะทำการนวดกะทิกับแป้งน้ำตาลนะคะ ให้เข้ากัน ก็จะทำไปแบบนี้นะคะ ให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ กับน้ำตาลปี๊บนะคะ ละลายให้เข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆหยอดน้ำกะทิไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็จะเติมเกลือลงไปนะคะ เกลือค่ะ นะคะ เติมเกลือลงไปนะคะ เราก็จะเคล้ากันไปให้เป็นเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สำหรับแป้งทำขนมนะคะ อันนี้แป้งก็เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายไปแล้วนะคะ แล้วพอแป้งได้ที่เนียนแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้นะคะ เพื่อให้แป้งเซตตัวนะคะ และเดี๋ยวตอนก่อนทำนะคะ เราก็จะทำการโรยงา ตอนก่อนก่อนที่ที่ที่เราจะหยอดแป้งลงไปนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เราก็จะได้แป้งนะคะ ที่เนื้อเนียนประมาณนี้ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือนำแป้งนะคะ ที่เราผสมไว้นำไปใส่พิมพ์ขนมทองม้วนค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำแป้งนะคะ มาหยอดกับพิมพ์ขนมทองม้วนนะคะ เตา เตาแม่พิมพ์ขนมทองม้วนนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดเราก็จะใส่งาดำลงไปในขนมก่อนนะคะ แล้วก็ทำการหยอดขนมลงเตาแม่พิมพ์ค่ะ ค่ะ สำหรับวิธีการทำขนมนะคะ หยอดขนมใส่เตาแม่พิมพ์นะคะ เราก็จะใช้ช้อนนะคะ ตักขนมลงไปนะคะ แล้วก็รอเมื่อแป้งได้ที่นะคะ เราก็จะทำการพับริมขนมทองม้วนทั้งสอง สองริมนะคะ เพื่อจะได้ขนมออกมาจะได้มีความสวยงาม แล้วก็ใช้ไม้นะคะ ม้วน ม้วนขนมเพื่อให้ได้ขนาดเท่ากัน แล้วเราก็จะพักขนมไว้สักครู่นะคะ ให้เย็นเพื่อจะนำไปบรรจุหีบห่อต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราพักขนมไว้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะนำมาบรรจุหีบห่อนะคะ ซึ่งเราจะนำไปจำหน่ายนะคะ ตามร้านค้าในชุมชน แล้วก็ตำบลใกล้เคียงนะคะ หรือเราก็จะมีการจำหน่ายให้กับช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์อะไรเงี้ย ก็จะมีลูกค้ามาสั่งเราตลอดนะคะ สำหรับขนมเรานะคะ พอเราบรรจุหีบห่อแล้วก็จะได้รูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อลูกค้าจะนำไปเป็นของฝากหรือซื้อไปรับประทานนะคะ ก็ของเรานะคะจะมีจุดเด่นสำหรับขนมทองม้วนบ้านสามเกลียวนะคะ ก็จะมีจุดเด่น หอมหวานมันกรอบอร่อยนะคะ เป็นที่ติดใจของลูกค้า ก็เราก็จะ ขายได้เรื่อยๆนะคะจำหน่ายมาตลอดนะคะ เราทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราก็จำหน่ายมาตลอดเลยนะคะ ก็เป็นที่ ในกลุ่มของเรานะคะ ก็มีรายได้นะคะ เข้ามาในครัวเรือนช่วยเหลือแบบ ลดรายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนของสมาชิกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับขนมทองม้วนของเรานะคะ ก็จะรูปร่างหน้าตา ดูดีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่เราร่วมกลุ่มกันนะคะ ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนขนมทองม้วนบ้านสามเกลียว ก็ก่อให้เกิดรายได้กับสมาชิกกลุ่ม เพราะว่าสมาชิกส่วนใหญ่นะคะ เป็นผู้สูงอายุนะคะ ที่ไม่ได้ไปรับจ้างไม่ไหวอยู่บ้านเฉยๆ ก็ไม่ได้มีรายได้อะไรขึ้นมานะคะ ก็แล้วก็มีเกษตรกรนะคะ ที่ว่างจากการทำไร่ทำนามารวมกัน แล้วก็มาทำแล้วก็ทำขายจำหน่ายทำให้เกิดมีรายได้ขึ้นมานะคะ ในครัวเรือน ก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระในบ้านนะคะ ที่เราก็จะได้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะ ท่านใดนะคะที่รับชมวิดีโอไปแล้วนะคะ ก็สนใจก็เรียนเชิญนะคะ วิสาหกิจชุมชนขนมทองม้วนบ้านสามเกลียวนะคะ หรือท่านใดที่ รับชมวิดีโอไปแล้วอยากจะไปต่อยอดนะคะ ก็ยินดีนะคะสำหรับคนที่อยากจะไปต่อยอดทำเอ่อจำหน่ายเองนะคะ ก็ยินดีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ